ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Natthawat X2 นะครับผมวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆไปเลยนะครับ โอ้ย วันนี้มีสายเข้าด้วยนะครับทุกคนฮัลโหลครับ
เหรอครับ
ครับผม
วันนี้ผมสนใจเอารถคันหนึ่งให้ไปบูรณะใหม่ครับ
ครับผมยี่ห้ออะไรเหรอครับ
เอ่อ นิสสัน อาร์ สามห้าครับผม
ได้เลยครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเหรอครับ
อยู่ที่บ้านครับมาเอารถได้เลย งบหนึ่งล้าน
ได้ครับผม เดี๋ยวผมออกไปเอาครับผม
ครับ
โหทุกคนตอนนี้เนี่ย มีคนให้มารถมาเข้าอู่หลังจากที่อู่เราล้างมาเป็นล้านล้านปีนะครับผมโอ้โหกับยุคฟอสซิล ไปเลย ยาวไปครับทุกคน ไปกันต่อ ยาวไป โอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้าง อุ้ยรถดิฟโอ้โหเรียบร้อยครับ เกือบลงเกือบลงบ่อแล้วทุกคนโอ้โหเกือบมรณภาพอือหืออโมจินเย ไปเลยนะครับผม เท่าที่ผมดู จี พี เอส นะครับน่าจะอยู่แถวๆข้างล่างซอยข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเส้นนี้ดูนะครับผมโอ้โห ตื่นเต้นสุดๆเลยเลย โอ้ทุกคน I wonder if you know เลยนะ เอาชนชนชน มาดูกันครับผมว่าผมจะเป็นช่างหรือจะเป็นผู้ประสบภัยแทน โอ้ยโอ้ย ไม่ชนนี่ไม่ใช่ผม ยาวไปใกล้ถึงแล้ว โอ้ยรอบตัดด้วยทุกคน โคตรแซด นุ่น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 เลย ลื่น เอ บี เอส ก็เอาไม่อยู่นะครับผมโอ้โห โอ้ เฮ้ยทุกคนนี่ไงใช่บ้านเขาหรือไม่ เดี๋ยวโทรหาเขาแป๊บผมนะครับผม ครับ
เหรอครับ
อ่าตอนนี้อยู่ถึงบ้านแล้วครับได้อยู่บ้านไหมครับ
อยู่ครับกำลังยืนซ่อมดูรถอยู่ครับ
อ๋อนี่ไง เอารถขึ้นได้เลยครับผม
ได้ครับ
ครับผม โอ้ยผมลืมวางสายวางสาย นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมเอาถาดสไลด์ลงแล้วนะ ตึ๊บ ขึ้นได้เลยครับ ขออนุญาตครับ ลูกค้าจะไปด้วยหรือว่าจะเอารถทิ้งไว้เลยครับ
เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขับตามไป
ได้ครับผม แต่นะครับทุกคนตอนนี้ลูกค้าจะขับตามเราไปนะ ไหนดูซิลูกค้าขับรถอะไร สอดส่องกันเชนลูกค้าขับสามห้าศูนย์แซดเลยนะทุกคนโอ้โห สุดจ้า ศูนย์ห้าศูนย์แซดต้องเป็นรถในฝันผมคันหนึ่งเลยนะน่ะ อยู่ตอนนี้ขับแค่รถสไลด์ก็เถอะ ครับผม ไปกันต่อ เดี๋ยวครับเหยียบเต็มที่เช่เต็มกางเกงแล้วนะผม โอ้ย ชนหมดไม่สนลูกใคร นี่ใครบอกรถผมไม่แรงก็คือ เขาเรียกว่าซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ครับผม จะไปแล้วสามร้อยสามร้อยว้าวครับ กระโดดกระโดดกระโดดโอ้ยรถลูกค้าหล่นไปแล้วมั้ง ผม โอ้ โคตรโลเพ ต่อ นี่ครับทุกคนใกล้ถึงอู่ของพวกเราแล้วนะครับผมโอ้รถกระโดด ไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมดิฟโชว์อ๋อดิฟไม่เข้าโอ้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  นี่ครับผมมาถึงอ้าวรถลูกค้าหายไปไหน ลูกค้าถึงก่อนผม ลูกค้าวาร์ปมาหรือไงเนี่ย โอเคครับผมสไลด์ลงเลย let's go โอ้ รถเด้ง ค่อยรถติดบั๊ก รถติดบั๊กครับทุกคน โอ้โห สภาพ ลูกค้าเอาไปลบสมรภูมิรบไหนมาครับเนี่ย
ดีน้องผมน้องชายผมขับครับแล้วแบบ พลิกคว่ำอย่างเงี้ยแล้วก็จอด
น้องชายเสียชีวิตยังครับเนี่ย
เสียแล้วครับตอนนี้ กำลังยืนอยู่ครับตอนนี้มองไม่เห็น
ชุดม่วงเหรอครับน่ะ
ผมมองเห็นอยู่ ใช่ครับเขาติดตามผมมา
โอ้ย โอ้โหทุกคนช่องผมต้องมีผีทุก อี พี เลยเนี่ย
วันนี้น้องชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
เป็นไงบ้างน้อง
ขอตังค์ยี่สิบ เอาเอาผมชนรถตัวเองของทุกคน
ก็ไป ไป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 
อ้าวโดนไล่ เอาทุกคนตอนนี้ผมก็จะมาเช็ครถแล้วนะครับผม เอา มันไม่ลงอ่ะทุกคนโอ้ปิดร้านแล้วบ๊ายบาย เออ เช็คช่วงล่างก่อน ขอเช็คช่วงล่างลูกค้าด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
จึ๊บ นี่
ครับฝากไว้ใจ
ได้ครับผม โอ้โห ลูกค้าล้อแรงด้วยนะครับทุกคนเนี่ยไม่มีในเกม โอ้โห สุดยอดเลยอะ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมบินโดรนโชว์เลย
I wonder if you know how they live in Tokyo.
อะไรครับนั่นน่ะ โอ้ย
If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious.
โอ้ ย ดีเค ใน car parking ด้วยนี่ทุกคน โอ้ย no
Drift, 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 Fast and Furious.
โอ้
สถานีแดนรถเชง
Getting hotter, the beat is louder. I know you want me, and I want your body. Stay close to me, I'll be all that you need. Don't deny what you want, baby. I want your
ดีเจ
Wow, wow, girls in the back say wow, wow. Into the party, call me Candy, Candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, trooper, I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground.
อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
Let it rain. Mm-hmm. Let me talk to him. Come on.
คิดถึงพี่ซอยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและพี่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปร่วมงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโกจริงๆอะ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพอยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดแล้วมันอิดมันหลุดแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและพี่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปร่วมงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโกจริงๆอะ โอ้โอ้โอ้คิดถึงบางโพอยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดแล้วมันอิดมันหลุดแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
ดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควันดูดีขึ้นมาฉับพลันมัน Amazing เหมือนหนังเหมือนละครดูดีดูดีดูดีเมื่อกี้เป็นกิ้งกือตอนนี้เป็นมังกรว้าวดูเบอร์บอลดีไหม ข้างๆมีคนนั่งหรือยังคะ ถ้าเหงานะให้นั่งไปเป็นเพื่อนก็ได้แต่โอ๊ยไม่เอาดีกว่าพอดีฉันติดธุระไว้วันหลังจะยังไม่ไป ข้างๆมีคนนั่งหรือยังคะ ถ้าเหงานะให้นั่งไปเป็นเพื่อนก็ได้แต่โอ๊ยไม่เอาดีกว่าพอดีฉันติดธุระไว้วันหลังจะยังไม่ไป ข้างๆมีคนนั่งหรือยังคะ ถ้าเหงานะให้นั่งไปเป็นเพื่อนก็ได้แต่โอ๊ยไม่เอาดีกว่า
พอดีฉันติดธุระไว้วันหลังจะยังไม่สาย ดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควัน ดูดีขึ้นมาฉับพลันมัน Amazing เหมือนหนัง
โอเคนะทุกคนตอนนี้แล้วผมก็จะทำเครื่องสี่หนึ่งสี่ แล้วก็ทำบัคชิปทำนะครับไปกันเลย
เหมือนละคร ดูดีดูดีดูดีเมื่อกี้เป็นกิ้งกือตอนนี้เป็นมังกร ว้าวดูเวอร์ฟอนดีไหม ข้างๆมีคนนั่งหรือยังคะ ถ้าเหงานะให้นั่งไปเป็นเพื่อนก็ได้ แต่โอ๊ยไม่เอาดีกว่า พอดีฉันติดธุระไว้วันหลังจะยังไม่สาย ข้างๆมีคนนั่งหรือยังคะ ถ้าเหงานะให้นั่งไปเป็นเพื่อนก็ได้ แต่โอ๊ยไม่เอาดีกว่า พอดีฉันติดธุระไว้วันหลังจะยังไม่สาย ข้างๆมีคนนั่งหรือยัง
โอเคนะครับตอนนี้รถลูกค้าก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหโคตรสวยนะทุกคน ใช้เวลานานมากเลยเดี๋ยวผมโทรหาให้ลูกค้ามารับกันเลยดีกว่าเลยครับ ฮัลโหลครับ
เหรอครับ
ครับผมตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวไปรับครับ
ครับผมมาได้เลยนะครับ
ครับ
ครับผมโอเคทุกคนตอนนี้รอให้ลูกค้ามารับรถกันเลย
Thousand years later.
ต้องเพียบเพียบ
ครับ เอ๊ะ
สวัสดีครับผม
อืมอ่านะครับ
ครับผมลูกค้าถูกใจไหมครับ
ได้ครับ
จะทดลองขับไหมครับ
ลองครับขอลองครับ
ได้ครับขึ้นได้แล้ว
ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมพาไป
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมบินโดรนตาม ลูกค้าเริ่มก่อน โอ้ดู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  ทุกคนผมบินโดรนตามลูกค้าแล้ว ผมบินแล้วอู้ลูกค้าไปไหนแล้วล่ะ เอิ่มรถชนเหรอครับ เออ
ครับ
ครับผมรถชนเหรอครับ
ครับ
เอาผมรับตั้งนาน โอ้ลูกค้าเลี้ยงคน